อ่าสวัสดีครับ สวัสดีวันนี้สวัสดีครั้งหนึ่งสำหรับที่ตรงนี้ นะฮะ ที่เจ็ดไร่นี่ ก็ รู้สึกว่า ราคาตรงนี้ก็ เจ้าของท่านก็รู้สึกจะไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่แล้ว นะตอนนี้เพราะว่าอะไรมันขึ้นกันพวกพวกไปหมดข้างๆข้างๆที่ นะครับ เอ๊ะแต่ของเราทำไมมันยังคงที่อยู่หกแสน ไอ้ผมก็เลยอ่าลุงเปียกก็เลยบอกว่าเอาหน้าเราว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่าเราประกาศโคนาไว้แล้วอ่ายืนพื้นตรงนี้สักอีกสักระยะหนึ่งนะอีกสักระยะหนึ่งเป็นไงล่ะอ่าเอาชื่อเสียงไว้นะ คือก็ถูกละเงินใครๆก็อยากได้ แต่ถ้าเรา อ่า ใช้คำพูดแบบว่า ตายตัว ไม่ไม่พลิกไปพลิกมาเนี่ยมันก็จะ ขายได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ากันอย่างนั้นเนี่ย ก็จริงๆนะมันมันห่างจากถนนแค่ละแปดร้อยเมตรเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยววันนี้จะให้ดู จะให้ดูวิวสวยๆที่ถ่ายมาที่ถ่ายจากโดมจากโดรนที่เขาเอามาขายถ่ายรูปเอ้ถ่ายภาพ ของวัดสิงห์นารามในตอนที่ถ่ายทำอ่าอ่าที่ อ่างานในงานหล่อ อ่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังยังทำอยู่อ่าใครจะมีจิตใจที่จะมาทำบุญช่วยกันอ่าก็เชิญเลยนะครับตอนนี้ก็ยังทำพิธีการอยู่อ่าเป็นหล่อหล่อหล่อรูปหลวงพ่อใหญ่โตเลยนะลองลองมาเที่ยวกันดูครับวัดสิงห์นารามมาง่ายครับอย่างที่อธิบายไปในคลิปที่แล้วนะเดินทางมายังไงแบบไหนนะเอาลองลองดูครับ เนี่ยครับเห็นไหม โดรนนี่โดรนถ่ายก็เป็นโดรนแบบโดรนเขาก็ถ่ายมาในลักษณะที่เป็นวิดีโอ แต่ลุงเปียกก็มาจับเป็นภาพนิ่งครับ นี่บริเวณที่อยู่ตรงนี้นี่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  นี่ต้นต้นจามจุรีเนี่ยนะต้นจามจุรีอ่ะมาถึงต้นนี้ถึงต้นนี้ที่นะเนี่ยดูเนี่ยวิววิวสวยมากเลยเนี่ยจะตามลูกศรผมซี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วว่าเนี่ยมีทางเข้าทางไอ้ทางเข้าเนี่ยมันจะเข้าไปถึงนู่นถึงไอ้ อ่าอบตเลยทางเข้าเนี่ยนะเดี๋ยวก็จะสร้างจะสร้างเป็นถนนไงอ่าแล้วเริ่มจะเริ่มวันสองวันนี่แหละอ่าเดือนสองเดือนนี่แหละนะ โอเคเลยล่ะอืม ก็สนใจนะนี่เนี่ยที่ตรงนี้ก็สนใจก็มาคุยกัน อ่าก่อนที่มันราคาจะขึ้นนะว่ากัน นี่ครับ นี่ตรงนี้นี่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  เห็นไหมครับนี่นี่ ก็ นี่กำลังรอพระ ครับก็มีว่าใครจะมีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญด้วยก็เชิญเลยครับวัดสิงห์คุณาราม อ่าแค่นี้เองอ่าครับผม ตรงนี้ก็นี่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 ทางสถานที่ อ่าดินอ่าเจ็ดไร่เนี่ยอ่านะตรงนี้นะครับแผ่นดินอ่าอ่าเนี่ยพื้นดินเจ็ดไร่ตรงนี้ นะมีถนนเข้าไปปุ๊บเนี่ยมีถนนถนนผ่านไปโน่นนี่เขาวิวเขาวิโก้โอ้โหสุดสวยมากครับนะ อย่างนี้วิวเยี่ยมเยี่ยมนะสุดเยี่ยม ก็น่าจะ น่าจะเดือนหรือสองเดือนเนี่ยเจ้าของก็จะนั่นใหม่ละราคานะก็รีบๆไม่สนใจก็มาเลยนะฮะรีบๆมาเลย อ่าโฉนดก็ตามนี้ครับโฉนดก็ตามนี้นะห้าไร่กับสองไร่นะฮะ ตรงนี้ห้าไร่ตรงนี้สองไร่นี่ครับก็อยู่ติดกันนะครับอยู่ติดกัน อ่าเจ้าของเดียวกัน ครับผมอืม ยังไงก็กิ้งก้างมานะครับ อ้าว <coughs> ก็วันนี้ก็จะขอฝาก ผลงานอีก ชิ้นหนึ่ง คือรับถมที่ดิน อ่า รับถมที่ดินด้วย ดินหินคุกหินผุ นะครับหรือดินนามีทั้งนั้น ก็ไม่จำกัดจำนวนเนื้อที่ราคามาตรฐานสากลตามระยะทาง นะ บริการในความซื่อสัตย์สุจริตนะ ด้วยความประทับใจ แล้วก็มีการคำนวณเนื้อที่ให้ตามหลักวิชาการนะครับ อ่าเหมือนกับว่าเอ๊ะลุง พื้นที่ตรงนี้ถ้าผมจะผมจะถมเนี่ยมันสูงแค่เนี้ย มันฟ้างแค่เนี้ยมันจะต้องใช้รถประมาณสักกี่คันรถอ่ารถสิบล้อกี่คันรถอ่าผมคำนวณให้เลยอ่าสิบล้อนี่มีอ่ามันก็บรรทุกดินได้ไม่น่าก็จะเกินสิบสองคิว สองคิวหรือสิบสองคิวฝ่านิดๆอ่าเราก็มาคำนวณเอาว่ามันสักกี่สิบเที่ยวกี่ว่ากันไปนะนะอันนี้เราก็คุยกันแบบญาติแบบกันเองนะครับ อ่าอ่ามันยังมีอย่างนี้อีก อ่าถมสิบไร่ขึ้นไปแถมเรือสำเภาจีนค้าให้หนึ่งลำแน่มีอย่าง <laughs> ให้จริงๆนะครับเรือสำเภาค้านี่ทำด้วยอ่า ไม้มงคลทั้งห้านะครับมีชื่อเสียงมากครับไม้มงคลทั้งห้านี่ ขนุนกระท้อน พยุง เจริญสุขนะครับตาคำแต่มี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 มันมีมันมีความหมายของมันหมดเลยฮะนะแล้วเรือเนี่ยที่ทำเนี่ย ผ่านการครอบครูนะครับ ครอบครูเชิญแม่อรัญญาอาแม่ยานางลงเรือด้วยอ่าทำด้วยมาตรฐานสากลของโบราณท้วนๆเลย โบราณแท้ๆท้วนๆเลยครับอ่าอ่าสนใจก็ก็กิ้งก้างมาได้เลยอะครับผมนะ ก็ขอเกินกล่าวมาแค่นี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มี จิตใจเมตตาเข้ามาดูคลิป นะมาฟังฟัง ลุงเปียกอธิบาย เรื่องที่อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็พาพาไปดูที่ที่มันสวยๆ ราคาถูกๆอย่างเงี้ยลุงเปียกชอบ เรียกว่าที่ก็ไม่แพงกว่าที่อื่น นะครับ สนใจก็เข้ามานะครับ นะศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เก้าสามหกสี่นะเปียกแปดแปดเก้าเก้าอ่าวันนี้ขอสวัสดีมีชัยให้แก่ท่านทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านขอให้ร่ำไปรวยครับ